สวัสดีค่ะ Top Gun Pilot ค่ะ เดี๋ยวจะพามารู้จักนะคะว่าเครื่องบินเราบังคับเครื่องบินกันอย่างไร นี่นะคะคือฝั่งข้างหน้าของนักบิน การบังคับมีมือและเท้า มือนะคะอันนี้คล้ายๆกับพวงมาลัยรถยนต์ อยากให้เครื่องบินที่อยู่บนอากาศนะคะ เลี้ยวซ้าย ดึงซ้าย เลี้ยวขวา ดึงไปทางขวา ที่สำคัญสองพวงมาลัยนี้เขาเชื่อมต่อกันด้วย ซ้ายขวานะคะ น้ำหนักเดียวกัน อย่างหนึ่งเครื่องบินไม่ใช่บินแค่ เดินหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถอยหลัง เครื่องบินยังมีการขึ้นลง แล้วเครื่องบินทำการขึ้นลงยังไง นี่เชิดหัวขึ้น อยากจะไต่ดึงเข้าหาตัว อยากจะล่อนกดลงไป นี่แหละค่ะ สองอันซิงก์กันเช่นกัน ดึง นี่ คันเร่งของเครื่องบินไม่ได้ใช้เท้าเหยียบใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้มันมาเป็นเบรกแล้ว คันเร่งอยู่ตรงนี้จ้ะ นี่คือ power นะคะ อยากจะเพิ่ม power ดันเข้าไป อยากจะผ่อน power ดึงออกมา นี่คือคันเร่งของเครื่องบินค่ะ ดูนี่ อยากเลี้ยวทำยังไง อยู่ที่พื้นไม่เหมือนกันใช้เท้า อยากเลี้ยวซ้ายเหยียบซ้าย อยากเลี้ยวขวาเหยียบขวา ไม่ใช่เบรกกับคันเร่งเหมือนรถยนต์นะ แล้วก็ถ้าอยากจะให้เครื่องบินเบรกต้องใช้ทั้งสองเท้าผลักขึ้นมา ยกเท้าขึ้นมา แล้วก็กดลงไป นี่คือการเบรกค่ะ